สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับกับโยพันล้าน channel เนาะ วันนี้ผมก็เดินทางมา ทำงานแล้วก็มาถึงที่ทำงาน ของผมนะครับ อ่า เพื่อนๆคงจะรู้นะว่าผมทำงานอยู่ที่ไหน อ่าอยู่ที่บริษัทอะไรเนาะ ก็ วันนี้ก็ มาแต่เช้าเลยนะเพื่อนๆเนาะ ฝนก็น่าจะตกช่วงเย็นๆแหละผมว่าเนาะ ครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะถ่าย หน้างาน ให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆเนาะวันนี้ ก็รอชมกันครับ